เคสนี้นะครับมีช่องว่างระหว่างซี่ฟันหลายช่อง เวลากัดฟันฟันล่างเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าฟันบน การแก้ไขเคสนี้หมอวางแผนว่าเราจะต้องทำการเอาฟันล่างให้ยุบเข้าไปอยู่ใต้ฟันบนให้ได้ รวมทั้งดันฟันกรามข้างล่างเข้าไปข้างใน แล้วเอาฟันกรามข้างบนเนี่ยออกมาด้านนอก ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องทำการติดเครื่องมือ แล้วเราก็จะต้องติดตัวยกการสบฟันด้วย เราก็จะติดไว้ที่ตัวด้านหลังของฟันล่าง ฟันล่างก็จะไม่ไปคร่อมที่ฟันบนแล้ว แล้วเราก็จะเรียงเรียงฟันก่อนไล่ step เป็นลวดที่แข็งพอเหมาะแล้วนะครับเราก็จะทำการใช้ chain ในการรวบปิดช่องว่าง เราก็จะดึงยางด้วย ซึ่งยางอันนี้ครับเราก็จะให้คนไข้เกี่ยวที่ตัว hook ของ bracket ซึ่งถ้าเป็นฟันล่างคร่อมฟันบน เราจะเกี่ยวจากฟันหลังข้างบน โยงยางมาที่ฟันเคี้ยวด้านล่าง เพื่อให้มีการดึงฟันล่างอ่ะให้ยุบตัวเข้าไปข้างใน ผลลัพธ์ของตอนแรกหลังจากจัดฟันเสร็จประมาณปีครึ่งถึง สอง ปี ก็คือว่าคนไข้เวลายิ้มแล้วเนี่ยฟันบนจะอยู่นอกฟันล่างและตัวช่องว่างตรงนี้ครับเราทำการปิดได้หมดแล้วก็ถอดเครื่องมือนะครับแล้วก็คนไข้ก็ใส่รีเทนเนอร์